คุณเคยเห็นเด็กไร้บ้านคนหนึ่งที่ทำให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงกับน้ำตาไหลหรือไม่ เรื่องจริงที่จะสะเทือนหัวใจคุณจนคุณไม่อาจละสายตา เพราะในกล่องกระดาษเก่าเพียงใบเดียว ความลับช็อกโลกทั้งใบกำลังรอการเปิดเผย และเด็กชายคนนี้กำลังถือกุญแจสู่ความจริงที่ไม่มีใครกล้าจินตนาการ เด็กชายเดินลุยฝุ่นริมฟุตปาท ลมเย็นตีหน้า ท้องฟ้าสีเทาหม่นเหมือนจะร้องไห้แทนเขา เสียงรถวิ่งผ่านด้วยความเร็ว ไอเสียลอยฟุ้ง กลิ่นควันทำให้แสบจมูก เขากอดเสื้อเก่าขาดรุ่ยแนบอก ความหนาวบาดผิวเหมือนใบมีด ท้องร้องดังจนเขาต้องหยุดเดิน ใต้สะพานคอนกรีต เด็กชายเห็นกล่องกระดาษเก่าใบหนึ่ง เขาค่อยๆเดินเข้าไป มือสั่น สายตาก้มต่ำ ทันทีที่เปิดกล่อง เขาชะงัก ภายในมีจดหมายเก่าและรูปถ่ายครอบครัว แต่ภาพนั้นไม่ใช่ครอบครัวของเด็กชาย ลมหายใจเขากระตุก หัวใจเต้นแรง ขอบตาร้อนผ่าว เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เด็กชายรีบหันขวับ ชายร่างใหญ่ในเครื่องแบบตำรวจยืนอยู่ แสงไฟสะท้อนบนป้ายชื่อ ตำแหน่งสูงสุดที่เขาไม่เคยคิดว่าจะพบใกล้ขนาดนี้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ใบหน้าขึงขัง แววตาเข้มขรึมจนเด็กชายตัวแข็งค้าง นายพลก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังชัด คล้ายตอกย้ำความจริงว่าหนีไม่ได้ เด็กชายหลบตา กลัวว่าเขาจะถูกดุ กลัวว่าเขาจะถูกไล่ กลัวว่าโลกใบนี้จะใส่ชื่อเขาในรายชื่อคนที่ไม่มีใครต้องการอีกครั้ง ผู้บัญชาการก้มลง มือใหญ่เอื้อมมาหยิบจดหมายในกล่อง เขาอ่านเพียงบรรทัดเดียว ร่างสูงสั่นไหวเบาๆ น้ำตาหยดแรกไหลลงบนซองจดหมาย เสียงหายใจของเขาหนักขึ้น บรรยากาศรอบตัวเงียบจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจของเด็กชาย เด็กชายมองผู้บัญชาการด้วยความงง เขาไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าทำไมชายในตำแหน่งสูงสุดถึงร้องไห้เพราะจดหมายเก่าที่ไม่ใช่ของเขา ผู้บัญชาการเงยหน้า แววตาแดงก่ำ มือกำรูปถ่ายแน่น ริมฝีปากขยับเบาๆ เหมือนคำที่เขาพยายามเก็บงำมานานกำลังจะหลุดออกมา และในวินาทีนั้น บางอย่างในแววตาของเขาทำให้เด็กชายขนลุก ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่ตรงกลางความลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนตลอดกาล ผู้บัญชาการสูดลมหายใจแรง เขาก้าวเข้ามาใกล้เด็กชายอีกก้าว แววตาเต็มไปด้วยความปวดร้าว และคำถามที่ทำให้เด็กชายหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ผู้บัญชาการเอียงหน้าลงมาในระดับสายตาเด็กชาย แววตาเขาสั่นไหวเหมือนคนที่เพิ่งพบความจริงบางอย่างที่รับไม่ไหว ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆเสียงสั่นจนแทบไม่เหมือนเสียงของนายตำรวจระดับสูง ราวกับเขาฝืนใจตัวเองให้พูดคำหนึ่งออกมา รูปนี้ เธอได้มันจากที่ไหน ประโยคสั้นๆแต่มีพลังหนักเหมือนภูเขาถล่มลงกลางอกเด็กชาย เขาถอยหลังเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากหน้าอก เด็กชายกลืนลมหายใจ ดวงตาไหวระริก เขามองรูปถ่ายในมือของผู้บัญชาการอีกครั้ง ภาพชายหญิงอุ้มทารกตัวเล็ก ท่ามกลางรอยยิ้มที่อบอุ่นมากจนบดบังความจริงรอบตัว ผม ผมเจอมันในกล่องครับ เสียงเด็กชายเบาเหมือนกระซิบ แต่ในความเงียบใต้สะพาน มันชัดเจนราวกับตะโกน ผู้บัญชาการนิ่งไป ลมหายใจของเขาหนักขึ้น เขาหลับตา ปล่อยให้น้ำตาไหลอีกรอบ หยดลงบนรูปอย่างไม่อายตำแหน่ง ไม่อายยศ ไม่อายใคร มือใหญ่จับไหล่เด็กชายเบาๆสัมผัสนั้นอ่อนโยนผิดคาด เหมือนคนที่กลัวว่าถ้าใช้แรงมากกว่านี้เด็กชายจะสลายไป เด็กน้อย ชื่ออะไร เด็กชายสั่น เขาไม่คุ้นกับคำถามแบบนี้ ไม่มีใครเคยต้องการรู้ชื่อเขา ไม่มีใครเคยมองเขายาวนานขนาดนี้ ผมชื่อภพครับ ผู้บัญชาการเปิดตาช้าๆแววตาเต็มไปด้วยบางอย่างที่เด็กชายอ่านไม่ออก ความคาดหวัง ความหวัง ความกลัว หรือความจริงที่เขาพยายามหนีมาตลอดหลายปี ภพ เขาทวนชื่อเบาๆ เหมือนทดสอบตัวเองว่าคำนี้เป็นเพียงเสียง หรือเป็นบาดแผลเก่าที่เพิ่งถูกเปิดอีกครั้ง ผู้บัญชาการค่อยๆหยิบกระดาษที่อยู่ใต้รูปอีกแผ่น เป็นใบแจ้งเกิดเก่า มุมกระดาษขาด อักษรซีดจาง แต่มันยังอ่านชัดพอ เขาชะงักทันทีที่เห็นชื่อบิดามารดา คิ้วขมวด มือสั่น ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ชื่อบนกระดาษ คือชื่อของคนสองคนที่เขาเคยรู้จักดีที่สุด สองคนที่หายไปจากชีวิตเขาโดยไร้คำอธิบาย สองคนที่เขาตามหาเกือบครึ่งชีวิต แต่ไม่เคยเจอร่องรอยใดๆ เขาเงยหน้ามองเด็กชายตรงหน้า ดวงตาทั้งคู่สบกัน หนึ่งเต็มไปด้วยความสับสน อีกหนึ่งเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่กดทับมานานเกินไป ฉับพลัน เสียงรถตำรวจคันหนึ่งหยุดไม่ไกล แสงไฟสีแดงสะท้อนผนังคอนกรีต เสียงวิทยุดังตัดบรรยากาศหนักอึ้ง นายตำรวจอีกคนรีบวิ่งเข้ามาใต้สะพาน ท่านครับ เราพบหลักฐานใหม่เกี่ยวกับคดีครอบครัวที่หายไปเมื่อสิบปีก่อน ทีมสืบกำลังรอท่านที่กองบัญชาการ ผู้บัญชาการยืนนิ่ง มือยังวางอยู่บนไหล่เด็กชาย เขาไม่พูด ไม่ตอบ เพียงมองเด็กชายเหมือนยืนอยู่ตรงหน้าความจริงที่เขาไม่อาจหันหลังให้ได้อีกแล้ว เด็กชายก้มหน้า ไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจระดับสูงถึงจับไหล่เขาไว้ ทำไมเขาถึงร้องไห้หนักแบบนั้น ทำไมรูปถ่ายในกล่องเก่าถึงทำให้โลกของชายร่างใหญ่คนนี้สั่นคลอน แต่ก่อนที่เด็กชายจะพูดอะไร ผู้บัญชาการช้อนคางเขาให้เงยขึ้น แววตานั้นจริงจังจนเขาขนลุกไปทั้งตัว ภพ ฉันต้องถามคำสำคัญกับเธอคำหนึ่ง และคำตอบของเธอ จะเปลี่ยนทุกอย่าง ลมหายใจเด็กชายสะดุด อากาศเย็นเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ผู้บัญชาการโน้มหน้าเข้าใกล้ เสียงของเขาเบา แต่ชัดเจนจนแทงลึกเข้าไปในหัวใจ เธอจำหน้าพ่อแม่จริงๆของเธอได้หรือไม่ เด็กชายก้มหน้าลง ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก เขาไม่แน่ใจ ไม่เคยเห็นใบหน้าพ่อแม่จริงๆไม่เคยสัมผัสความอบอุ่นนั้น แต่ในใจลึกๆเขามีภาพฝันเลือนลาง ใบหน้าที่คุ้นเคยแต่จำไม่ได้ ผมผมไม่แน่ใจครับ เสียงเด็กชายสั่น น้ำตาเริ่มไหลริน เพราะความทรงจำที่แสนเจ็บปวด และความกลัวที่ไม่มีใครจะเข้าใจ ผู้บัญชาการถอนหายใจ ดวงตาแดงก่ำ ใบหน้าที่เคยแข็งกร้าวกลับอ่อนโยนลง เขานั่งลงบนขอบสะพาน จับมือเด็กชายแน่น เหมือนพยายามส่งผ่านบางสิ่งที่เด็กชายไม่เคยรับรู้ ภพ บางครั้ง ความจริงเจ็บปวดกว่าที่เราคิด แต่ถ้าเราไม่เผชิญหน้า เราจะไม่มีวันได้เริ่มต้นใหม่ เด็กชายมองมือใหญ่ที่กำมือเขาไว้ รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัส เหมือนมีบางอย่างในโลกนี้ยังคงยึดเหนี่ยวเขาไว้ บางสิ่งที่ไม่ใช่ฝุ่น ไม่ใช่ความหนาว ไม่ใช่ความหิว แต่เป็นความหวังบางอย่าง เสียงลมพัดผ่านสะพาน ใบไม้ปลิวว่อน แต่โลกของเด็กชายเหมือนหยุดหมุน เขามองผู้บัญชาการ เห็นความเศร้าและความเสียใจซ่อนอยู่ในแววตา ผู้บัญชาการค่อยๆยกรูปถ่ายอีกครั้ง นี่คือครอบครัวของเธอ และฉัน ฉันเคยรู้จักพวกเขา ฉันเคยพลาด และวันนี้ฉันจะไม่พลาดอีก เด็กชายลมหายใจติดขัด เขาไม่เข้าใจคำพูดทั้งหมด แต่รู้สึกได้ถึงความสำคัญ บางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป แสงจากตะวันลับฟ้า สะท้อนบนคอนกรีตเย็นชืด แต่ในดวงตาของเด็กชาย มีแสงเล็กๆเป็นประกายที่ไม่เคยมีมาก่อน แสงแห่งความหวัง แสงแห่งความจริง ผู้บัญชาการลุกขึ้น กวาดสายตามองรอบๆเหมือนกำลังตรวจสอบความปลอดภัย แต่สายตากลับกลับมาจับที่เด็กชาย เขาโน้มตัวลงอีกครั้ง ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ต้องใช้คำพูด ภพ ถ้าเธอพร้อม เราจะเดินทางไปหาความจริงนั้นด้วยกัน เด็กชายเงียบ หัวใจเต้นรัว น้ำตาไหลริน แต่คราวนี้ไม่ใช่ความกลัว มันคือความหวัง ความหวังที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัสอีกครั้ง และในวินาทีนั้น โลกภายนอกยังคงเย็นชา ฝุ่นควันความหนาว ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ภายในใจของเด็กชายและผู้บัญชาการ มีบางอย่างเริ่มเติบโต บางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตคนสองคนตลอดไป เด็กชายยิ้มบางๆ ครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกว่าตนเองไม่ได้อยู่คนเดียว ผู้บัญชาการจับมือเขาแน่น ความรู้สึกนั้นหนักแน่น ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นสัญญา สัญญาว่าพวกเขาจะไม่สูญเสียใครอีก เสียงรถดับไป แต่หัวใจของพวกเขาดังชัด ดังราวกับโลกทั้งใบกำลังเตรียมพร้อม สำหรับความจริงที่จะเผยออกมา สำหรับความเจ็บปวดที่จะถูกเยียวยา และสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่เด็กชายไม่เคยฝันว่าเขาจะมี แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนรูปถ่าย ทำให้ใบหน้าครอบครัวในรูปเหมือนมีชีวิต เหมือนกำลังรอเด็กชาย รอผู้บัญชาการ รอความจริง และรอวันที่หัวใจทุกดวงจะไม่ต้องร้องไห้ด้วยความเหงาอีกต่อไป ผู้บัญชาการถอนหายใจลึกอีกครั้ง เขายืนขึ้นเต็มความสูง มองรอบสะพานที่เงียบสงัด ฝุ่นละอองลอยในแสงสุดท้ายของวัน เหมือนโลกกำลังจับตาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้น เด็กชายยืนอยู่ข้างเขา มือยังถูกจับแน่น หัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนจะระเบิด ความหวาดกลัวและความหวังปะปนกันจนแยกไม่ออก เราต้องไปตอนนี้ ผู้บัญชาการพูดเสียงนิ่ง แต่ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความเร่งด่วน ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะเวลาที่สูญเสียไปนานเกินไป เด็กชายพยักหน้า ลมหายใจติดขัด ร่างกายสั่นเล็กน้อย เขาไม่รู้ว่ากำลังจะพบอะไร แต่บางอย่างบอกเขาว่า ชีวิตที่เคยมืดมิดกำลังจะเปลี่ยน พวกเขาเดินไปที่รถตำรวจ แสงไฟท้ายสะท้อนบนผนังคอนกรีตทำให้รอยแตกและฝุ่นดูเหมือนมีชีวิต ทุกก้าวที่เด็กชายเดินไป เหมือนเสียงหัวใจของเขาดังทับซ้อนกับเสียงรองเท้าของผู้บัญชาการ เมื่อเข้ามาในรถ ผู้บัญชาการหันมามองเด็กชายอีกครั้ง แววตานั้นจริงจัง เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ และสัญญาที่ไม่มีใครเห็น ภพจำไว้ ไม่ว่าความจริงจะเจ็บปวดแค่ไหน เราจะเผชิญมันไปด้วยกัน ไม่มีใครถูกทอดทิ้งอีก เด็กชายพยักหน้า น้ำตาไหลลงแก้ม แต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความกลัว มันคือน้ำตาแห่งความโล่งใจ ความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ข้างเขา มีใครบางคนเชื่อในตัวเขา รถเคลื่อนตัวออกจากสะพาน ทิ้งฝุ่นและเงามืดไว้เบื้องหลัง แสงไฟถนนส่องผ่านหน้าต่าง สาดส่องบนใบหน้าของเด็กชาย ทำให้เขารู้สึกถึงชีวิตที่เคยสูญหายกลับมา ผู้บัญชาการมองไปข้างหน้า สายตาเข้มขรึมแต่เต็มไปด้วยความเสียใจ เขานึกถึงความผิดพลาด การสูญเสีย และเวลาที่เขาไม่มีโอกาสแก้ไข เด็กชายถามเบาๆ เราจะเจอพ่อแม่ผมจริงๆใช่ไหมครับ ผู้บัญชาการหยุดมือเล็กน้อย ยิ้มบางๆแต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวด ใช่ และครั้งนี้ เราจะไม่ปล่อยให้ใครหายไปอีก รถแล่นผ่านถนนว่าง เสียงเครื่องยนต์ทุ้มต่ำ แต่ในหัวใจเด็กชาย กลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกลัว เขารู้ว่าชีวิตที่ผ่านมาของเขา เพิ่งจะเริ่มบทใหม่ ทุกสัญญาณไฟที่ผ่าน ทุกเงาที่สะท้อนบนกระจก เหมือนเตือนให้เขารู้ ว่าความจริงใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้มากจนเขารู้สึกถึงมันได้ ผู้บัญชาการถอนหายใจอีกครั้ง มือใหญ่จับมือเด็กชายแน่น ภพ เตรียมตัวให้พร้อม เมื่อเราถึงที่หมาย ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กชายกลืนลมหายใจ ความหวาดกลัวความตื่นเต้น และความหวังผสมกัน ราวกับพายุที่กำลังปะทะกับแสงอาทิตย์ เขายังคงไม่รู้ว่าความจริงจะเจ็บปวดแค่ไหน แต่เขาพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอดีต พร้อมที่จะเข้าใจตัวตนของตัวเอง และพร้อมที่จะรู้จักครอบครัวที่แท้จริง รถแล่นผ่านสะพานข้ามแม่น้ำ น้ำสะท้อนแสงสุดท้ายของวัน เหมือนโลกกำลังลาจากความมืด และเชื้อเชิญให้เด็กชายก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตที่เขาไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสสัมผัส ผู้บัญชาการหันมามองเด็กชาย ยิ้มบางๆแต่เต็มไปด้วยความเศร้า ภพ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแล้ว และฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอทุกก้าว เด็กชายพยักหน้า รู้สึกถึงแรงใจที่ไม่เคยมี ความหวังที่ไม่เคยรู้สึก และความจริงที่รออยู่ข้างหน้า พร้อมที่จะพาเขาออกจากความมืด และเข้าสู่ชีวิตที่ไม่เคยมีใครเชื่อว่าเขาจะได้สัมผัส รถจอดอยู่หน้าบ้านเก่า บ้านที่เต็มไปด้วยร่องรอยอดีต ประตูไม้สีซีดเปิดออกช้าๆ เหมือนเวลาทั้งหมดในโลกหยุดหมุน เด็กชายก้าวออกจากรถ เท้าสัมผัสพื้นดินเย็น หัวใจเต้นแรง ตาเบิกกว้างเมื่อเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย แต่แทบไม่กล้าลืมตา ผู้บัญชาการยืนข้างหลัง ยิ้มบางๆ น้ำตายังคงหยดริน แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความโล่งใจ เหมือนภาระทั้งหมดถูกปลดออกจากใจ เด็กชายก้าวเข้าไปใกล้ มือสั่นแต่มั่นคง และทันทีที่พ่อแม่ของเขาเห็นเขา ทั้งสองยิ้ม น้ำตาไหลพราก เสียงหัวเราะปนกับเสียงร้องไห้ อบอวลไปทั่วบ้าน ภพลูกของพ่อแม่ เสียงเรียกชื่อเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรัก เด็กชายก้าวเข้าไปในอ้อมอกอด ความอบอุ่นที่เขาไม่เคยสัมผัส ซึมเข้าสู่ร่างกาย เติมเต็มช่องว่างในหัวใจ ผู้บัญชาการยืนเงียบ มองภาพนั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสุข และความภาคภูมิใจ เขารู้ว่า ภารกิจของเขาไม่ได้จบแค่การค้นหาความจริง แต่คือการคืนชีวิตให้กับเด็กชายคนหนึ่ง แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ทิ้งแสงทองอ่อนบนผนังบ้าน เหมือนโลกเริ่มต้นใหม่ เด็กชายไม่ใช่เด็กไร้บ้านอีกต่อไป เขาเป็นเด็กชายที่มีครอบครัว มีความรัก และมีอนาคต ผู้บัญชาการก้าวออกไป ยกมือโบกลา เด็กชายหันไปมอง และครั้งแรกในชีวิต เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังยิ้มให้เขา และเมื่อประตูบ้านปิดลง เสียงหัวเราะและน้ำตาผสานกัน ทุกคนรู้ ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความรัก และความหวัง สามารถเยียวยาอดีตที่เจ็บปวดที่สุดได้ เด็กชายยืนอยู่ตรงนั้น ยิ้มอย่างแท้จริง และครั้งแรก เขารู้สึกว่าบ้านคือที่ที่หัวใจอยู่ และชีวิตของเขาเริ่มต้นใหม่ เต็มไปด้วยความอบอุ่นและแสงสว่างที่ไม่เคยมีมาก่อน